เมื่อพูดถึง นะครับ น้ำมัน ถั่วอินคากับโรคอีกโรคหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นโรคที่เราคิดว่า เจอกันแทบทุกคนเมื่อมีอายุเพิ่มขึ้นนะครับก็คือโรค กระดูกและข้อนะฮะนั่งก็ปวดลุกก็ปวดนะฮะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถามว่า นะครับน้ำมันถั่วอินคาเนี่ยนะครับที่มีโอเมก้า 3 อยู่เนี่ยมีผลยังไงกับ คนที่กินเข้าไป ที่เป็นโรคปวดกระดูกปวดข้อต่างๆนะฮะ ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆอย่างนี้เลยฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นปุ๊บนะครับกระดูกนะฮะที่มีกับเราเนี่ยมันเริ่มสึกหรอนะฮะมันเป็นไปไม่ได้ฮะที่เราจะกินแคลเซียมเข้าไปแล้วมันจะไปเสริมกระดูกเมื่ออายุมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างของกระดูกมันจะเปลี่ยนไป บางคนก็บางลงนะฮะบางคนก็สึกบางคนก็งอกนะฮะหลักๆที่เราเจอก็คือกระดูกทำงานหนักข้อต่อทำงานหนัก พอข้อต่อทำงานหนักปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ อักเสบ พออักเสบเกิดอะไรขึ้นครับปวดบวม นะฮะท้ายที่สุดเรื้อรังกลายเป็นโรคเกาต์ประมาณนั้นนะฮะนอกเหนือจากที่ผมพูดมาแล้วปุ๊บเนี่ยนอกเหนือจากนะครับ ผมอธิบายแบบตรงไปตรงมาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวน้ำมันถั่วอินคาเนี่ยนะครับมันไม่ได้ไปช่วยเสริมสร้างให้เกิดกระดูกหรือกระดูกที่มัน จากเดิมมันสึกหรอแล้วมันขึ้นมันไม่ใช่ฮะ ตัวน้ำมันถั่วอินคาเนี่ยมันมีโอเมก้า 3 เยอะนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะไปช่วยลดการอักเสบ ของ ตัวข้อต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดเอวไม่ว่าจะเป็นข้อต่อข้อเข่า ข้อมือข้อแขนต่างๆนะครับพอไปลดการอักเสบนะฮะมีฤทธิ์ในลดการอักเสบแล้ว2นะฮะ มีฤทธิ์ไปเสริมตัวเอ็นนะฮะหรือเส้นเอ็น ที่เชื่อมต่อกระดูกเชื่อมต่อข้อต่อต่างๆนะครับเพื่อพอเส้นเอ็นพวกนี้ไม่อักเสบปุ๊บเนี่ย นะฮะเอาง่ายๆคือชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยนะครับบางคนติดในเรื่องของการนวดคลายเส้นคงเคยได้ยินนะฮะนวดคลายเส้น ไอตัวนวดคลายเส้นนั่นแหละก็คือเส้นมันยึดหรือเส้นมันตึงนะครับหรือเส้นมันเกิดการอักเสบอยู่นะครับก็เลยต้องนวดกระตุ้นมันเพราะฉะนั้นตัวน้ำมันถั่วอินคาเนี่ยมันไปช่วยในการ ลดไปเสริมนะฮะเรียกว่าไปเสริมเส้นเอ็นตรงนี้ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นะฮะ หนึ่งนะครับหนึ่งลดการอักเสบสองนะครับไปช่วยในส่วนของการเส้นเอ็นต่างๆที่มันตึงให้มันคลายตัวลงเพราะฉะนั้นคนที่ทานน้ำมันถั่วอินคาเนี่ยมันก็จะเลยมีความรู้สึกว่านะครับกินแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับหายปวดหลังปวดเอวนะครับข้อต่อต่างๆก็ดีขึ้นนะครับมันเป็นผลมาจากการที่ตัวน้ำมันถั่วอินคาเนี่ยมีโอเมก้า3เยอะพอมีโอเมก้า3เยอะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะลดการอักเสบข้อต่อต่างๆลดการบวมนะฮะและท้ายที่สุดก็คือไปเสริมในตัวเส้นเอ็นที่มันยึดกันอยู่ของกระดูกนั่นเอง นะครับ